แต่งตัวเป็นฮิปฮอปหรือฮิปโปครับ สันนิบาตลูกนก สันนิบาตเร็กเหรอ ทรงมันได้วัดเอ
ก็ส่งก็ได้อยู่นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็นะครับ
ไหวไหม
ไหวอยู่ครับนี่นะฮะ
เป็นตัวเฮียอะไรอีกวันนี้ ปัญญาอ่อนเย็ดแม่
มึงอะปัญญาอ่อนดิเฮีย
เฮ้ยเฟียวดีนะเป็นเล่นไปเหมาะกับมึงอยู่นะ AKA คังทูด
AKA คังถูดนะครับนะฮะเปิด
สนูปด็อกพม่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคลุมธีมดำตามคอ
มึงนั่นแหละสนุปด็อกพม่า
ดีเจเชาเชา
ไม่ใช่ดีเจเชาๆครับนะฮะ
พจน์อาน
กูจะรั่วพจน์อานนท์
แต่งแรปเปอร์ได้แรปเอก
นะครับ ยาบ้ายาบ้ายาบ้ายาสกปรกยาบ้ายาบ้า
แต่งโทบี้ได้สาโทอุบล แต่งโทบี้ได้โทชิบ้า
ไม่ มึงอะแต่งเป็นโทชิบ้า นะครับ
แต่งโทบี้ได้โทส้วมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่งเป็นนั่นแต่งเป็นนี้หน้าเหมือนแต่งอยู่ได้
นะครับนะฮะได้โทส้วมนะครับ
วันนี้คอสตีดราก้อนหรอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดจากคนตาบอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแต่งโทบี้ได้โถครี่
มึงอะโถขี้เฮียนะฮะ
พี่ต่อย
ไม่ใช่พี่ต่อยไหนมึงอะน้อง พี่ต่อยต่อยไหนมึงอะ อยู่ดีๆพี่ต่อย แล้วเรามา
โกแก่
<laughs> โกเก๋เฮียอะไรแปลกนะ
ออกไปแรปนอกหน้าต่าง แต่งเป็นเวไทเทเนียมได้เวโปรตีนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเวไทเทเนียมได้หว่องอลูมิเนียมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ธนบัตรธนบัตร baby where you go where you go where you can see ธนบัตรธนบัตร
เบียวบอยเขมร
น้องบ่อยเขมิ้นมันแต่งตัวอย่างนี้เหรออีเฮียกูถามมึงหน่อยเถอะ
แรปเปอร์หรือแรปแหล่ครับ
ไม่ได้แลบแหลครับ
ที่บิดไปบิดมาคือวิธีเกาสังคังเนียนเนียนใช่ไหมครับ
จูเนียร์ด้วย
ลุงเออย่าอ่านชื่อผมนะครับ
ทำไมอ่ะ อ้าวเรียบร้อย
กูบอกว่าอย่าอ่าน
ไม่ทันแล้ว
เป็นไงล่ะพ่อมุงตุยเลยคุ้มใหม่